และตอนนี้นะครับเราก็ มาจะมาเล่นสระน้ำนะครับ ก็คือสระน้ำที่มันจะเหมือนทะเล ทะเลสาบนะครับ ตอนนี้เรากำลังมาที่ อะไรนะแม่ที่ล้าง
ล้างรถอัตโนมัติ
ล้างรถอัตโนมัติ แบบอยู่ที่ปั๊มใกล้ๆบ้านเราเลยใกล้ๆหมู่บ้านเราเลย สุดยอด อ่ะตอนนี้นะครับเราอยู่ตรงเครื่องนะครับเดี๋ยวเครื่องเนี่ยเขาจะทำการ เช็ดให้รถเราแห้งนะครับ อันหลังจากที่เขาฉีดน้ำให้ อ่ะตอนนี้นะครับเครื่องก็เลยจะทำงานนะครับ โอ้โหดูดิ มันติ้วๆเลย
เหมือนโดนเอเลี่ยนกินเลยด้วย
เออ ดูกันนะครับโอ้โห โอ้ โอ้โหดูสิครับทุกคนฉีดแบบนี้เลย โอ้โหดูดิโอ้โห เสียงดังมากเลยนะครับ อย่างกับฝนตกเลย นี่ตรงด้านขวา นี่ก็ตรงด้านซ้าย อย่างกับฝนตกหนัก นี่มันอะไรเนี่ย มันก็เป็นฉีดน้ำ สวัสดีครับวันนี้เรามาที่โรงแรม Grand Central Point Space นะครับ ที่นี่ก็จะเป็นที่พัก ไม่ใช่ที่เช็คอินของห้องนะครับ อันนี้เราก็กำลังเช็คอินกันอยู่ นี่นะครับก็จะคือข้างนอกนะครับเราออกมาจากตรงนี้ เออนี่ก็จะคือนี่ก็จะมีหมดเลยก็คือ หมายความว่าจะมีคิดขับแล้วก็สวนเล่นเกมแล้วก็สระน้ำครับ นี่ นี่ก็คือห้องของผมนะครับสองแปดสองหก โอเคไป และตอนนี้นะครับเราก็ มาจะมาเล่นสระน้ำนะครับก็คือสระน้ำที่มันจะเหมือนทะเลทะเลสาบ สึนามิเลย เราไปดูนะครับว่ามันจะโหดสักแค่ไหน
รอพ่อก่อน <laughs> พ่อไปซื้อชุดว่ายน้ำอยู่
ครับ ครับเราจะไปซื้อว่ายน้ำอยู่ นะครับตอนนี้เราก็มาที่ร้านข้าวต้มของพัทยา แล้วผมก็อยู่ตรงนี้เองครับใช่ แล้วก็ ตอนช่วงเช้าว่าเย็นนั้นเนี่ย ไปเล่นสระน้ำมาครับเล่นสระน้ำมาเหมือนที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ โอเคครับเดี๋ยวเราก็ รอข้าวกันก่อนนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ใบเริ่มใส่เบียร์ครับ พาคนนี้พ่อของเรา นี่นะครับพ่อไปทำการกินเบียร์ครับ
แต่ว่าจะหา ที่ไม่มี
และนี่กินอะไรครับเนี่ยกินอะไรครับ ผ้าห่ม นี้ข้าวของเราก็มาแล้วครับมากินกันไปเรื่อยๆเลยนะ
อร่อยมากเลยค่ะ
อือฮึครับ โอเคเดี๋ยวเราไว้พรุ่งนี้นะครับ อืมเดี๋ยวเราไว้มาถ่ายกันพรุ่งนี้ครับโอเคเช้าวันใหม่แล้วนะครับ วันนี้เราก็มาที่ชั้นอาหารชั้นหก อืม ชงนมให้น้องครับชงนมให้น้อง อ่ะเดี๋ยวเราไปดูอาหารกันว่าจะมีอะไรกินบ้าง
Skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Little red wagon painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon painted blue, skip to my loo, my darling.
Loo, skip to my loo, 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 skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Off to Texas two by two, off to Texas two by two, off to Texas two by two, skip to my loo, my darling.
Loo, loo, skip to my loo.
กินอะไรครับ สรุปคุณจะกินอะไรครับ
ไส้กรอก
โอเค
นี่นะครับ อาหารก็ได้กินนะนี่ก็จะเป็นไส้กรอกขนมจีน แล้วก็ อืมซูชิแล้วก็ ไข่ดาวไส้กรอกขนมปังวอฟเฟิล งั้นเด็กคนนี้กินอะไรครับ เด็กคนนี้กินอะไรครับ โอ้ยลงมา เป็นยังไง หืม เออเออ ตอนนี้มาส่งอาหารนะครับ ก็คือข้าวมันไก่ เครื่องหนึ่งแล้วก็ยากิโซบะหม้อครับ ขนมปังไข่ต้ม ก็เยอะเลย ครับ